ฝันฝันฝันเห็นทุกคืน นอนสะอื้นทุกคืนวัน
คือ คือน้องน้องบ่อยู่เพิ่นบ่ได้ร้องเพลงนะ
เป็นสาวลำสาลี ฝัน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 เห็นทุกคืน นอนสะอื้นทุกคืนวัน โอ้ โอ้ยละโนละโนละโน โอ้ยละโน
แรงระยังไหวนะ ปล่อยว่าอะไรตื่นแล้ว
สอบเพลงสอบเพลง และสาวลำตะคองยังคอยอายรักแกอาย
ว่าเนี่ย สาระนั่นมันมีเนี่ย ปล่อยชิตะ
พ่อชิตานั่นแหละ
นั่น มีสาระน่ะเฮ็ดดีโพด
พ่อชิตาแม่ แม่ต้องโทษพ่อชิตาเด้อ
เถียงหน้ากับสองหมื่นลำตะข้องกับสองหมื่น ตะข้องมันอยู่ลำตะข้องหันเถียงหน้าก็อยู่หันเถียงหน้า
และสาวลำตะคอง แม่หนึ่งแม่หนึ่งก็บอกให้มาไล่หลายเทื่อละลองเพลงแต่สองเพลงแล้ว
แม่บุรีรัมย์มา รอจ่ายอยู่เนี่ยไม่ไม่ได้จ่ายสักที รออยู่เนี่ยแล้วล่ะ
อุ้ย
แม่
ซิสเตอร์
แม่ช่วยฟังว่า แม่ทำบุรีรัมย์พัน
นะก่อนนอนครับพี่น้อง ขอ ซ้อมจักหน่อยนะครับ
รักมากจะบอกใครนะ
มันเปิดว่าได้พ่อชิตา พ่อชิตาลับปิดหน้าจอทีวี พ่อชะพ่อชิตา พ่อ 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 พ่อชิตา พ่อชิตา
ใส่ใจ
พ่อชิตา
เพราะว่าเราละเอียดอยู่เลยดี
พ่อชิตา หน้าจอดับนี่
แต่ถ้าปล่อยมันสิเลยเถิดเตลิดเปิดเปิง
<laughs> มวนกบพี่น้องเออ <laughs> นี่ บรรยากาศเช้าครับรถนักเรียน อุ้ยแนมหน้าแนมหน้า อ๋อ นั่นเดมาแล้ว แต่อันนี้เป็นมอเตอร์ไซค์นะ
ไม่เป็นไรขอให้แต่เป็นเด็ก
เออ เราไปส่งละลูกเรา นี่ครับ รอ ไอ้แจกลูกโป่งนะครับ เด็กน้อยนักเรียนที่ ไอ้ผู้ปกครองเพิ่นจะไปส่งไปโรงเรียนนะครับขี่รถผ่านหน้าบ้าน แม่น้อยเอาลูกโป่งมายืนถาแจก <laughs> สู่ชีวิตแห้งพี่น้อง
แม่นบ่แม่นบ่
แมน
บ่แม่นบ่มีเด็กน้อย
มี
บ่มีเด็กน้อย
มันยืนตากแดด ยืนตากแดด
เด็กน้อยมีบ่นั่น
มีเสือแดงบ่
แสดง
เออเพิ่นมาส่งลูกเพิ่นทุกมื้อ
โบกโบก จอดจอดจอด
<laughs>
จอดลูกโป่งจะแจกลูกโป่ง
อืมเอ้
ได้แล้วหนึ่งลาย
ยได้แล้วหนึ่งคน เฮ้ยอย่าเฮาบ่าวอีสานเบิ่งหุ่นเจ้าของเนี่ยไปเฮาบ่าวอีสานนั่น
อีเล่ไปหน่อย ลูกฟอง
ว้ายบ่เอา มามันยังมีอีกลูกหนึ่งอยู่ข้างในเดี๋ยว
เออถ้าเป็นถ้าเป็นจักรยานไฟฟ้าจะเป็นสองคนหลานเพิ่นสองคน
เอก นี่เด้ลูกฟอง
เอ้ยตั้งหลักแลนใส่บ่าวอีสานนะเออเออจัดเลยจัดจัดเอา
ดอก จัดการทุกเดือนกันด้วยดอก
เออลุกดีกว่า แก้เสือกแก้เสือกลุกดีกว่าเอาแก้เสือกสิโดดใส่เดี๋ยวนี้
โอ้
สิกระโดดคุบเดี๋ยวนี้แก้เสือกออกแก้เสือกออก เอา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  <laughs> เบิ่งตั้งตั้งหลัก ตั้งหลักตั้งท่าไม่ต้องเบิ่งกันนะ แก้แก้เสือกแก้เสือกแก้เสือก แก้เสือกเลยแก้เสือกเออ เออจักเป็นผู้ใดบ่ฮู้หน้าฮู้ตาเนาะดุกดิกเนาะ
คือยังไม่ได้พ่อกันโดนนี่เนาะเฮา
จักมาแต่ไสอ่า
มานาน
รอแบบ
ยืดแต่
รอแบบสู่ชีวิต
รอแบบ บัวขั้นไหน
<laughs> น้องในลูกโป่ง ลูกโป่งเรามีจำนวนจำกัดนะคะ
อันน้องผู้นั้นเรียน น้องน้องผู้นี้ใหญ่เหรอเด้
อยู่โรงเรียนใหญ่ไง
ให้ผู้น้อยนะ
เออ นั่นแหละ
นี่ยังกระโดดให้บ่ให้บ่มีบ่เบเหอะค่ะบ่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  บ่ให้มามามาโอ้มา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 เออขอมือก่อนขอมือก่อนเออขอมือก่อนขอมือก่อน
เอานี่ให้แม่หน่อยเนี่ย
มือเอามือมาก่อนมือมาเออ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 เก่ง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 เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เนี่ย
เยี่ยมเออสิเป็นอีหยังล่ะบ้านนี้ โอ้อยากได้มามาขอมือก่อน ขอมือก่อน ขอมือก่อนลูกขอมือก่อน เออ ขอมือ เออ ขอมือ เออโอ้ยขอมือก่อน
ขอขอมือบ่ได้ขออย่างเคลียร์หาขนมพร้อมเลย
ขอมือ เออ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 
เคลียร์หาขนมในมือเฮานะ
มามาขอมือ ขอมือ เออมาขอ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  ขอมือก่อน
ขออย่างเดียวเลยผมมีของของแลกเปลี่ยนเลยดูดีกว่า
ตัวแล้ว
อืม ขนมมานำขนมมาแลกเปลี่ยนนำดูดีกว่า
มันกินขนม
ขนมมันความสุขความสุขความคึกคืนความเฮฮาความอบอุ่นความ สนุกสนานอยู่นี่นะครับพี่น้องมื้อนี้อยู่ที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งเนื่องจากน้องอุ๋งอิ๋งและทีมงานรถตู้ครอบครัวเพิ่นเดินทางกลับมาพักผ่อนอยู่บ้านนะครับก็มีความมีทุกครบทุกรสครับพี่น้อง ครบทุกรสชาตินะครับเมื่อได้เดินทางกลับมาแล้วเฮาก็ มีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะและมีความบันเทิงนะครับมาฝากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับ
เพิ่นโทรมาให้ข่อยไปอันนั้นมื้อนี้
อ่ะ แดดเริ่มออกแล้วพี่น้องเริ่มเข้าสู่สภาวะ อากาศร้อนอบอ้าวแล้วครับอีหยังใส่เราใส่ว่าเปลี่ยนสีผมให้ถามก่อน ฮะ ใส่ ดูด้านหลังป้านางก็ประมาณสามสิบกว่านะครับแต่หันหน้ามานี่เป็นทรงผมและสีผมกระชากไวมากเลย
บูลลี่บูลลี่
กระชากลงหรือกระชากขึ้นแค่นั้นแหละ
บูลลี่ บูลลี่
ป้านางทำใจไม่ได้กับคำว่า ป้านาง แก่กว่าป้าวันอีก
อยากพอโตอยู่มาหาเด้อ
เนื่องจากว่าป้าวันก็หกสิบ ถ้าเกิดว่าแก่กว่าป้าวันป้านางก็ต้องหกสิบกว่า
จะได้เป็นคนคนคอมเมนต์มอบตัวซะดี
ผู้ใดคอมเมนต์รับผิดชอบคำบอกนะ
ป้านางรับรับรับไม่ได้นะครับก็เลยไปซื้อสีย้อมผมมาใหม่ แต่พอย้อมเสร็จอะไรเว้ยทำไมมันออกมาสีเดิม
บอบอันผมมันบ่เห็น
ๆมันจะไม่ได้กัดมันจะไม่ได้กัด
เนื่องจากว่าผมป้านาง
ไม่ได้กลิ่นสี
เสียแล้วนะครับตอนนี้ผมเสียนะครับไม่สามารถย้อมให้เป็นสีดำได้
ก็จะเป็นสีนี้ตลอดไป
เออย้อมเอาสีสีดำมาย้อมก็เป็นสีนี้คือเก่านะครับพี่น้อง บอกซื่อคือว่าต้องยอมรับสภาพความ ความแก่ประมาณนั้น
บูลลี่
อ่ามันเด่นเขาบอกแก่แฮะ
อ่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำนี้แหละพี่น้องเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ